แล้วมันแล้วมันแล้ว อันนี้เป็น Q2 เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันมีอุบัติเหตุ คือโทรศัพท์มันร้อนไป มันอยู่ใกล้เตานานเกินไป มันก็เลยตัด นะ หน้าตามันก็ออกมาเป็นแบบนี้ เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมาก เราก็จะทำการเปิดเตา เพื่อให้ น้ำของผัก ได้ออกมา เราก็จะเติมน้ำลงไปเพื่อให้มันเป็นน้ำซุป น่ากินมาก น่ากินมากเลย นี่ น่ากินมาก น่ากิน มันจะน่ากิน เราก็จะเคี่ยว มันไปให้ผักมันเปื่อยอ่ะ แล้วเดี๋ยว จนกว่าผักมันจะเปื่อย ก็คงอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู กันอีกทีนะ เดี๋ยว คลิปมันจะมี2คลิป เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ความร้อนมันเยอะ มันก็เลยดับไป ก็เลยมาเริ่มใหม่ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ให้มันเคี่ยวให้หอมจนผักเปื่อย เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหน อ ร่อย